สวัสดีครับ ตอนนี้เอ่อนะครับเรากำลังจะเดินทางมุ่ง
สามแถว แต่ละแถวสองชั้น
ขึ้นสู่หลวงพระบางนะฮะ น่าจะใช้เวลาประมาณเอ่อสิบชั่วโมงนะครับ
คนหนึ่งจะขึ้น คือคือรถรถนับเป็นสามแถวแถวละเอ่อแถวละเบาะเด้
โดยรถนอน sleeper ออกจากหลวงพระบางเวลา
เออ
เอ่อ
แต่ละชั้นก็คือเหยียดแขนเหยียดแขนเหยียดขายาว
ยี่สิบนาฬิกานะครับ โดยมีเพื่อนร่วมทางนอนเตียงข้างบนนี้จะมีเอ่อผม
ถ่ายรูปไปเบิ่งเดี๋ยวหม้องมีคลื่นเดี๋ยวโทรพาไปเบิ่ง
เอ่อ เพื่อนเต่าซึ่งนั่งโทรศัพท์อยู่กับน้องเปรี้ยวนะครับ แล้วก็
ลงสีเล็ก
โลงสีที่ติดมาด้วยอาจจะมืดมนไปหน่อยนะฮะมองไม่เห็นเลย เราจะได้รู้ว่าเสียงของชนชาติไทยไม่แพ้ชนชาติใดในโลกวันนี้นะฮะ เราภูมิใจที่เขียวมาด้วยนะครับผม
เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำยัง
บรรยากาศก็ไม่เหมือนรถที่บ้านเรานะครับ เนี่ยนะฮะบรรยากาศก่อนลองถ่ายให้
นั่นแหละครับโอ้มื้อนี้วันพุธตัวนี้ลืมไป
ท่านท่านดู เป็นรถนอนนะ วี ไอ พี ก็ เอ่อราคา
เอ่อโอ้
ตั๋วก็ประมาณหนึ่งเอ่อประมาณ
เฮ็ดหยังล่ะ มีผัว
เจ็ดเจ็ดร้อยบาทไทยนะครับ
กำลังออกกำลังออกจากเวียงจันทน์
ส่วนข้างล่างมืดนะฮะมองไม่เห็นก็เลยถ่ายลงไปไม่ถึง อาจจะมีการอัปเดต
เดี๋ยวเขาบอก
เป็นระยะระยะนะครับ
เออ
เมื่อ
เออ
ถึงเขตที่
เออ
อันตราย
ผ่านมา
เช่นข้ามภูเขาแล้วก็
มาหาโชว์เบอร์มาหาก่อนก็ได้
เข้าสู่หมู่บ้านเล็กๆนะฮะ
เจ้าของจะมาโชว์เบอร์
โอ้ยโอ้ย
คิดว่านะ
เพื่อนเต่าก็ยังคงหวานกับสั่งเสียเป็นครั้งสุดท้ายกับแฟนสาวนะฮะซึ่งก็
บ่แม่นคุย
<laughs> ต้องขอลาไปก่อนนะครับช่วงนี้
เห็น โล